ไปมันก็บอกก็เมียนช่องใหม่โลกเดี๋ยวเขาจะไปติ้งก็เขา
เอาสบายดีพบกับบ่าวน้อยบ้านนาลาถิ่นบ้านนี้สิได้ลาถิ่นแท้ๆเนาะก็คือ ออกจากบ้านก่อน ไปจอดเอาเข่าอยู่หันอีกเด้อสอบหนึ่งกำลังสีเดินทางไปกทมไปสู่งานแล้ว เต็มเครื่องบายบาย มาจอดเอาเข่าด้วยตัวแบบนี้แหละ มาเห็นงานอยู่บ้าน เอ้ยเห็นงานไปเห็นทำงานอยู่กรุงเทพเนาะ เวลาปีใหม่หยุดยาวกันเลยได้มาบ้าน หลังจากหยุดยาวแล้วเราก็ไปสู่งานอยู่พุนละกทมคือเก่า มันเป็นวิถีชีวิตในการทำมาหากินคนเห็นงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเนาะ มาบ้านแล้วก็จำเป็นต้องได้ เบิดเวลา เบิดเวลาแล้วก็ฮอดฤดูการเก็บเกี่ยวเวลาช่วงบุญช่วงสงกรานต์แล้วก็จังกลับตาวตาวคืนเฮือนมาใหม่ ตอนนี้ไปสู่งานก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ละกำลังสิออกจากบ้าน อยู่บ้านนอกของนานี่ก็ได้อยู่ในเฮือน ในหน้าเฮือน <laughs> สิได้ลาจากเฮือนลาพี่ลาน้องลาพ่อลาแม่ลาอ้ายยายแล้วก็นั่งท่าผู้เดียวเตรียมสิไปแล้วบาดนี้คุณแหละเจอกันอยู่บนทำงานกทมมุ่งหน้าสู่กทมลาบ้านลาทินลาพ่อแม่พี่น้อง
ว้าไกลๆเลย
เจ้าสิไปนะพี่อ้ายมาได้ไหมเตรียมสิไปส่งทีมงานสิไปส่งมาโยกเข่าซอยนี่เอ๊ะมาโยกเข่าซอยนี่
อันน่ะเออว่าเด็กมาดู หลักสามอยู่หลักสาม
เออปงใส่ปงใส่โลดสอบเข่าตัวเออปงเทิงๆไว้ใช่มันบ่หล่นดอก
มกเปียกอ้าวว่ามกเปียกนะ
เออ เอาแล้วเอาแล้ว
ว่าใจเธอไปถ่าย
เตรียมเลยเนาะกลับคืนสู่ทำงานพู้นแล้วบาดให้มุ่งสู่งานหน้างานแหละเจอกันอยู่หน้างานประจำจำจำเลยเนาะลาบ้านก่อนลาเฮือนก่อนหนุ่มนาลาทินหนุ่มนาลาบ้าน
ไปกรุงเทพเด้อบาทนี่เด้อ
สี่แหละไปก่อน ไปเดี๋ยวบ่ขึ้นนะบ่
ถึงแล้วแม่เจ้าผู้ทางน้ำแล้ว
นั่งหน้าหน้าก็โรสิหนัก
นั่งยังทางหลังโอ้ไปนั่งได้เดินนั่งข้างหลังนะ
ไม้เป็นยัง
ฮัลโหล
ไปยังแม่
ได้ปะ
เออ
มาเองเองที่ไปพักเลย
บาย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 ยายเร็วบายบาย
อ๋อบาย
ไปเลย
แต่มาแล้วเวลาจะเดินไป
ฮอดแล้วกำลังขนเครื่องลงแล้วเลยเนาะ เราต้องต่อรถโดยสารรถสองแถวไปต่อ อันนี้คือออกมาจากหน้าบ้าน หน้าหมู่บ้านเนาะก็มาอยู่ในสายทาง หารถรถสายทางคือรถสองแถวไปจนฮอดคิว มุกรถ มุกพุ่นแล้วบัดนี้ ข้ามอยู่สวรรณเขตอยู่สะพาน ขัวมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สองอยู่มุกดาหารเนาะแต่ว่าเรามารอรถสองแถวอยู่นี่ ตามสายทางพอพี่น้องอ้ายมาส่งอยู่ หน้าปากทางหมู่บ้านทางเข้าบ้าน ได้รอ รอไปยาวๆ
เออ สั่นก็บ่ได้เจอ
ทีมงานมาส่งส่งสองต่อ <laughs> เพราะนำมาส่งเลยเมื่อแล้วอันนี้ส่งต่อที่สอง
แล้วเข้าวะ
เออเขา
มาหาสมมติออกเลยเลย บ่ได้ถ่ายรูป
เออผมโมวินแล้วนี่ จากวิน เห็นกระสอบเครื่อง
เป็นเขียดแล้วขึ้นเทิงบ่ได้บ่
ก้าวมันดึงออกไงนะ
อันอันนี้เอาขึ้นเทิงบ่ แก๊สของกิน
ให้ก่อน เอาโชคดี
ได้ไหมโอเค
ฮะ โชคดีเด้อเสีย
ขอบมงขอบใจหลายๆขอบใจมึง
เออเดินทางปลอดภัยเด้อ
อีกสามเดือนเจอกันสงกรานต์พุ่นละ
ไหน
นี่นางนี่
ขึ้นขึ้นไปเลยเดี๋ยวให้เพิ่นปิดประตูเลย
โอ้ยยัง เอามา เขาเอาเข่าไปน้ำ <laughs> หลายแน่กำลังให้ซูเฟอร์เพิ่นเอาขึ้นรถอยู่ ไปวันนี้เจอกันพุ่นแหละอยู่มุกดาหารคิวมุกดาหารแล้วก็ไปต่อ หมอสิทธิ์ฮอดกรุงเทพพุ่นแหละ
โอ้มาเก็บตัวอย่างได้
อ้ายฮอดแล้ว มาคิวสุดท้าย ขึ้นรถแล้ว ไปก็สิเครื่องของก็สิหลายแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ยอันมาบ้านมาส่องแล้วไผก็อยากผากนำเนาะค่ากลับก็สิหลายแหน่ ข้าวสารอาหารแห้งบ่ได้มีหยังดอก ข้ามด่าน หาก็ เตรียมสิขึ้นรถ เจอกันอยู่มุกดาหารน่ะ ครับนั่นแหละเนาะเมื่อตอนเย็นๆมื้อนี้ สะพานข้ามแม่น้ำของระหว่างมุกดาหารกับสะหวันนะเขต ตอนนี้เรากำลังเดินทางจากสปปลาว จากแขวงสะหวันนะเขต มุ่งสู่จังหวัดมุกดาหารเพื่อไปขึ้นรถต่อรถเนาะ อยู่มุกดาหารไปลงอยู่หมอชิตกรุงเทพกทมกลับสู่การทำงานคือเก่าบัดนี้บรรยากาศงามๆแคมของตะเวนใกล้สิตกดิน งามอีหลีพี่น้อง บรรยากาศริมฝั่งโขงบ้านเรา เก็บบรรยากาศนั่งใจลอยคิดฮอดบ้านแล้วอดเอาปีใหม่สงกรานต์จั่งกลับมา ตอนนี้มุ่งหน้าสู่การทำงานก่อนไปสู่งานสิโชคสิหมานส่ำใดกะ หนึ่งปีก็มีกลับอยู่สองเทื่อผู้ใดข้อยเพราะว่าโรงงานหยุดช่วงปีใหม่สากลแล้วก็ปีใหม่ลาวเนาะ ก็เลยต้องหยุด หยุดแล้วก็เลยต้องกลับว่าจะซักเว้ากลับไปกลับมาไป คิดฮอดบ้านก็อดเอา ช่วงนี้ชีวิตยัง พอดิ้นรนอยู่เนาะเฒ่าแก่มากกว่านี้สิเบิดแรงแล้วจั่งสิกลับมาอยู่บ้านอยู่ช่องพู้นแหละตอนนี้ยังหนุ่มยังแน่นยังหันยังแรงอยู่ไปสู้เอาเด้อพี่น้อง สู้ๆเอาแต่ละคน การทำงาน เพราะว่า ชีวิตเรามันต้องใช้เงินใช้คำว่ะอยู่บ้านนอกคอกนาก็ม่วนอยู่ดอก แต่ว่า ปัจจัยหลายๆอย่างเนาะซุมื้อนี้ก็ให้ ดิ้นรนไปหาก่อนช่วงยังหายังมีเหือมีแรงยังจิตใจยังสู้ได้ แล้วจั่งไปเฮ็ดนาอยู่บ้านเราคือเก่าหั้นล่ะ เอาบรรยากาศงามๆริมฝั่งโขงมาฝากเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปชมกันต่อชีวิตการเดินทางว่าเป็นจั่งใด เครื่องก็ติด เครื่องลงเด้อถ้าไผถือเข้ามาหรือบ่ให้จ่ายให้ค่ารถเพิ่นก็ได้เผื่อบ่อยากขนไปสแกนแล้วเพิ่นก็ไปตรวจอยู่ค่ารถเลย แต่ข้อยบ่บ่แบกปะค่ารถจ่ายเพิ่นแล้วก็แล้ว แต่เก่าแบกเอาเนาะ เพิ่นสิให้ถือเฉพาะนี่ กระเป๋าที่มันพอถือได้นี่ มันจั่งสะดวกในการสแกน ยื่นเอกสารหยังต่างๆแนะนำเด้อไอ้น้องผู้ที่เดินทางเข้าไป
ยกขึ้นมาเลย
โอ้มาฮอดมุกแล้วเนาะ หาก็ขนของลงนี่ กำลังจัดแจงของอยู่แล้วก็สิเบิ่งว่าจองฟรีรถออกจักโมงจักโมง แต่คนก็บ่หลายมื้อนี้เด้อ คนก็สิบ่หลายขากลับอาจสิทยอยกลับกัน เวลาต่างกันไปจักเนาะเราก็ได้ทั้งข้าวสาร ข้าวสารสามกระสอบ <laughs> แบกเอา อยู่สถานีขนส่ง มุกดาหาร